สำหรับการ์ดเซตใหม่นะครับที่เพิ่งมาณตอนนี้ก็แชมเปี้ยนออกมาแล้วเป็น Kennen เราก็จะมาเข้าสู่ฤดูแห่งการวิเคราะห์การ์ดใหม่กัน ตัวแรกก็คือ Kennen ซึ่งตัวละคร อื่นๆเราก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะออกมานะครับ อันนี้ต้องไปรอติดตามอีกทีว่ามันจะมีอะไรบ้าง แต่เห็นว่าเดี๋ยวทากอนจะออก ก็น่าจะมียูมิ เอาไปให้อยู่ทากอน เพราะ Loping Telescope มันอยู่ทากอนไง เป็น bundle คู่ทากอน ยูมิก็น่าจะเป็น bundle คู่ทากอน เราน่าจะต้องมาดูว่าเขาจะมี mechanic การเล่นยังไงให้ ทากอนมันมีการเล่นที่น่าสนใจ จริงๆอารีก็น่าจะออกปะ
อาริยะใช่เพราะมันเห็นใน cinematic เรียบร้อยแล้ว 100%แต่ว่าออกวันไหนเท่านั้นเอง
ก็มีอารีกับ Kennen อะที่เราเห็นใน cinematic อ่ะ อันนี้เป็นการ์ด3ใบที่เขาปล่อยมาก่อนให้ดูนะครับ ตัวแรกเป็น GrumbleSlug เป็น stat 2 ได้ 2-3 ครับ เป็น Attune
อือฮึอือฮึ
เป็น Bandle City คู่กับ Bilgewater อันนี้มันมีเซล
อือฮึ
อยู่ใช่ไหม ว่าไอตัวเห็บเนี่ย มัน stat 2-3
2-3
ในขณะที่ไอคนที่แตะ
ไม่อ่ะเห็น flavor text ยัง flavor text บอกว่าตะกละมากแล้วก็โมโหมาก
อ๋อ มัน 2-3 เพราะมันโมโหนะ
ใช่ใช่
คือแบบมันก็อยู่ของมัน แต่ถ้ามีใครไปยุ่งกับมัน มันก็จะโมโหกระทืบใส่อะนะ
เออ <laughs> แต่ตัวมันเล็กมากเลยนะเห็น art เต็มยัง
ถ้าเราดู art เต็ม เราจะเห็น Conchologists โอ้โห ตัวแบบ
ตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ย
แต่มันต่อยคอนโคตายอ่ะ
<laughs>
<laughs> โคตรน่ากลัว
คือไม่มีคนใส่ใน deck แน่ๆอะแต่เจอแน่ๆเจอบ่อยแน่ๆใช่ป่ะเมเยอร์ลงแล้วได้ไอเนี้ย0 mana 2/3ไหม
เมเยอร์ลงใช่ เพราะว่าได้ Attune คืนมาหนึ่ง
ใช่
Loping ก็ generate ได้ Loping มัน generate multi region
ใช่ แต่โลปิ้งไม่น่าอยากได้อันนี้อ่ะคือที่มันดีกับเมเยอร์เพราะมันโดน discount ไงมันลดราคาแบบ1 mana 2/3แม่งโคตร value board เลยนะเว้ย
ถูก มันเป็นตัว unit stat value อยู่แล้ว ทีนี้ Attune จะเอาไปเล่นกับอะไรได้ก็
เออ ก็ให้มันเป็นฟรี1
นามิ
mana 2/3ได้แหละถ้าพูดถึงนามิอย่างเงี้ยแบบ นามิมันต้องการอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันต้องการบอร์ดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่านามิจะฟื้นกลับมายังไง
อ่า
เพราะหลังจากที่ nerf ไปไม่เห็นใน meta เลยพี่เห็นไหม ผมไม่เจอเลยนะ
เออ
normal กับ rank เนี่ยไม่เจอจริงๆ เล่น normal เล่น rank ด้วยสองอย่างเลย
เออก็ไม่เจอนั่นแหละเราเจออันเนี้ยจากเมเยอร์เสกมาแน่ๆแต่ main deck อะผมไม่เห็นภาพอะสอง mana 2/3มาจูนมันไม่น่า
ไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่ deck ไหนดีนะตอนนี้ ก็เป็นเหมือนของเสกนั่นแหละครับ
อืม
อ่ะ ใบถัดมาครับ Yordle Captain
อ่า
444 ซามาดุน เมื่อ summon another ally ด้วยพลังที่เท่าหรือว่าน้อยกว่าจะให้มันบวก1บวก1
มันอยากลงก่อนและอะไรที่มาทีหลังมันอ่ะจะได้รับ protection
เย็บ
คือจะตายยากขึ้นเช่นสมมติถ้าลงอันนี้ turn 4ปุ๊บป๊อปปี้ลงมาก็จะเป็น5-4ทันที
หรือลงเซตไปเซตก็จะเป็น 4-3
แล้วพอป๊อปปี้ตีปุ๊บก็จะกลายเป็น 6-5 Turn 5ก็จะได้ป๊อปปี้65กับ Yordle Captain 55ตีเข้าไป2ตัว
แต่ไม่ค่อยอยากใส่ใน deck เท่าไหร่นะ
มันแล้วแต่ว่าเล่น deck อะไรจริงๆบอกแล้วมันไม่เล่นใน deck aggro ที่เล่นทั่วไปหรอกเซตป๊อปปี้อย่างเงี้ยไม่ใส่หรอก
midrange เหรอแต่ midrange ก็ไม่เห็นภาพเท่าไหร่อ่ะ
แบบ เออมันจะไปอยู่ใน midrange หรือแบบ value board อะไรอย่างเงี้ยมัน toxic ได้มากๆเลยนะ ถ้าเราลงใบนี้ turn 4ได้ยังปลอดภัยใช่ป่ะ สมมตินะ turn 4ได้ยังปลอดภัยใช่ไหมแล้ว turn 5ลง Bandle City Mayor ได้อะ
เออจริงๆมันก็น่ากลัวนะถ้
แล้ว Mayor ได้อะไรสักอย่างมาเล่นต่อแล้วทุกอย่างในมือก็ถูกแล้วเราก็ลงต่อลงต่อลงต่อ turn 5ลงมาอยู่ในแม่ง3-4ตัวเลย
า meta ตอนนี้ไม่ใช่ Poppy Set อะไอ้นี่น่าสนใจอยู่จริงๆแล้ว
อ่า
<laughs> คือมันช้าเกินไปดิ
แต่ตัวมันเฉยๆอ่ะไม่เท่าไหร่เพราะว่า4 mana 4/4มัน tempo โอเคมันก็เฉยๆก็ neutral อ่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าใบนี้จะมีที่ให้ลงไหมแต่ใน
อ่า
meta ที่มันอาจจะเกมไวหน่อยๆใบนี้อาจจะดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่แต่มันดีนะมันดูเป็นอะไรที่แบบไม่ช้าเกินไปอย่างน้อยมันก็ไม่5
อืม อืม
mana ครับตัวประมาณนี้อ่ะใบถัดมา minion อย่างชอบไม่คิดว่าจะออกมา2ได้2 1ครับเมื่อตาย
อืม
ในท้ายราวจะได้ copy ของไอ้ใบนี้ซึ่งมันเป็น copy เฉยๆไม่ใช่
อืม
exact copy เนาะ เท่ากับว่าถ้าจะ buff มันและให้ได้ตัว buff ก็ต้อง Iceborne Legacy อย่างเดียว
ก็ต้องใช้เป็น iFor Legacy
เออ
ไม่แต่ว่า deck อะไรจะอยากได้อย่างนี้ก็คิดเหมือน GrumbleSlug อะว่าคงไม่อยาก main deck ขนาดนั้นว่า2 mana 2-1ถ้าไม่ใช่ deck ที่ต้องการยื้อเกมจริงๆ เช่นแบบผมสมมติ hard control
คือ deck control ไม่อยากใส่ deck midrange ก็ไม่อยากใส่
ไม่แต่ deck ระยะยาวมันอยากใส่สมมุติอะ deck ที่มี Yordle Captain ชอบไหมอะ2 mana 3/2ละ
ก็ใช่แต่มันใช้2 mana ในการลงเลยนะ
อ่ะเหลือ1 mana ไม่ Mayor คิดว่าเป็น choice ที่โอเคที่ได้จาก Bandle Mayor เหมือนเดิม main deck อะก็ questionable ว่าจะอยากใส่หรือเปล่า แล้วก็มันเป็น deck building option ได้นะสำหรับ deck ไอ้ Bandle Tree อะเพราะตอนนี้ Bandle Tree มันไม่อยากใส่แบบโดรีมีฟาโซนไอคิวยูเลยใช่ป่ะล่ะก็เนี่ย
แต่เอาจริงๆแล้วเราก็สามารถเสกมาได้เหมือนเป็น option ของ Multi Legion ที่เยอะขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับ minion เอามาทำให้
อืม อือฮึ
Kennen level up ได้นานไปมั้ง
กี่ turn คุณ
มันง่ายกว่านั้นนะครับถ้าจะเอามาให้ Kennen level up อ่ะมันมีสิ่งที่ง่ายกว่านั้นเยอะเลย
เข้าใจ นะ
อ่ะเรามาดูแพ็กเกจของ Kennen Gust Monk 2ได้ 2 2 เป็น Yordle ด้วยเนี่ยเมื่อ summon จะสร้าง
อือฮึ
Crown Stance in Hand เป็นการ์ดจริงใส่ได้ด้วยเนาะ
อืมอืม
มี Rarity นะครับ Burst 1 mana ทำให้เพื่อนอ่ะบวก2 Attack แล้วก็เมื่อจบ turn จะยกมันขึ้นมือ
อือฮึ เฉยเฉย
ใช่ ถ้าเห็นแค่เนี้ยเฉยๆ
เฉยเฉยๆแต่ถ้าเกิดสมมตินะอีกฝ่ายเล่น Gust Monk มา เราอยากตีไปปะ ถ้าไม่มี quick attack อยากตีปะมันคือ unit เราตา100%นะอ่ะสมมติเราลงป๊อปปี้ไปแล้วอีกฝ่ายลง Gust Monk อะป๊อปปี้อยากตีไหม
ใช่เพราะว่ามันสามารถบวก2 attack ได้เลยมันเป็น Burst ไม่ใช่โฟกัส
เออ <laughs> มันมีแบบ moment อย่างนี้อยู่ได้ อย่าลืมว่ามันเป็นการ์ดเสกมานะ มันเป็นการ์ดเสกมา มันเราแบบ เออ body 2/2ก็ respectable อะ trade drop หนึ่งได้
ใช้ได้ก็โอเค
แต่ เออ
ถือว่าโอเค ถือว่าใช้ได้นะครับใน
อือฮึอือฮึ
deck Kennen ยิ่งใช้ได้เลย อ่ะ
อือฮึ
ถัดมาเป็น Tornado Warrior 2ได้2 2 stat เท่ากันเป๊ะเลย
อือฮึ
เมื่อ summon มาจะบวก1 Attack แล้วก็
อือฮึ
ได้ keyword แบบ random แล้วมันก็จะได้
อือฮึ
buff เก็บทุกอย่างไว้ เมื่อมันถูก recall
เก็บแค่จากตัวมันเองนะเออ
เออถือว่าเป็นใบที่ใช้ได้สำหรับ deck สาย recall
อ่าหลักๆคือมันเป็นการมัน value แล้วนะ2 mana 3/2 1 keyword อะเราแค่ RNG กับ keyword ว่า keyword อะไรว่ามันจะเก่งไม่เก่งนั่นเอง
Tough ก็ดี tough ก็หนา Quick Attack ก็สวย
ทั้งที่มีก็ดีหมดอะ
Elusive ก็เยี่ยม
ก็ดีหมดอะจริงๆใช่ไหม มีอะไรที่ไม่ดี Regeneration นะห่วย
เป็นตัวที่เก่ง Augment ก็ไม่ห่วยนะ เพราะว่ามีการ์ดเสกเยอะ
อัพเพนก็เล่นได้นะ
ถัดมาเป็น Spell Fast อันนี้ต้องอ่านยังไงดี
อือฮึ
Quicken หรือ Quicken
Quicken Quicken
2 mana Fast Recall Unit ที่ Attack 3 หรือว่าน้อยกว่า Recall ใครก็ได้
อ่า
Recall อีกฝั่งก็ได้ Recall เราก็ได้
อือฮึอือฮึ
เหมือนเป็น Will of Ionia เล็ก เป็นการ์ด Bandle City ล้วนนะ
ทีนี้มัน ใช่ใช่ใช่ทีนี้มันไปโดนอะไรแรงๆบางอย่างได้เลยนะเช่นแบบสมมติอีกฝ่ายเล่นสเวนมาเงี้ยอ้าวสเวนเด้ง
สเวน3 Attack ถูก
อ้าวเทรชอ้าวเทรชเด้ง
มันมีแชมเปี้ยน mana เยอะๆ ที่แบบมัน Attack ต่ำกว่า 3 อยู่อะเวก้าอย่างเงี้ย
อืม
มันใช้ได้หลายอย่างถามว่าน่าใส่ขนาดไหน อาจจะใส่ได้เหมือน Nopeify อ่ะ
เฉยเฉยแหละแต่ว่ามันเป็น option ที่จะดีดคนขึ้นที่ไม่ได้อยู่ในไอโอเนียนะก็ดูความยืดหยุ่นความอะไรเอามันจะมี region ที่อยากใช้ไม่อยากใช้
มันเป็น Bandle City
ก็คือเทียบมันได้กับ Culling Strike อะครับ
อ่ะ Thunder Fist 323 Bandle City ล้วน มี Impact เมื่อ summon ใบนี้ถ้าเราทำการ summon Thunder Fist ในเกมนี้ไปแล้ว มันจะเปลี่ยนตัวเองเป็น Masa Crashing Thunder ตัวนี้เป็น
อือฮึ
3 ได้ 5 4 Impact
การ์ดใบเดียวกันอะมัน art เดียวกันเลย
อ๋อ อันแรกเป็นมือ อันหลังเป็นตัว
อืม
Reuse นี่หว่า
แล้วสายฟ้าและสายฟ้านี่ไม่ใช่สายฟ้ามันด้วยนะดูข้างหลังมีคนยิงให้อยู่
Kennen เหรอ
เออ
เก่งไหม เก่ง ถ้าลงมันไป2ครั้งแล้ว มัน3ได้5 4อ่ะ
กับใบแรกคือเสีย tempo นะ
ใช่ มันเป็น3ได้2 3 stat ค่อนข้างกระจอกนิดหนึ่ง แต่ถ้า retreat return มัน
อืม
เหมือนจะคุ้มนะ
ก็จะเป็น6 mana 5/4
คุ้มเหรอวะ
มันไม่คุ้มจ๊อบถ้าจะให้คุ้มจริงๆคือต้องเล่น deck เป็นแบบพวกกอล์ฟอะกอล์ฟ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 อะอันนั้นน่ะถึงจะเริ่มคุ้ม
เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเล่นตัวนี้ได้ยังไงบ้าง เพราะว่าการที่ยกมันขึ้นมาแล้วเพื่อลงใหม่เนี่ย
อืม
มันค่อนข้างเปลือง mana เยอะอยู่ครับ3 mana unit อ่ะ
อือฮึ
เรามาดู Kennen กันเลยดีกว่า Kennen มีประวัติไหม
มีประวัติไหมนานมาแล้วประมาณแบบ10,000 ปีที่แล้วเลยครับมันเป็น Yordle ที่ไม่ได้อยากอยู่ใน Bandle City อะแล้วก็เลยออกแบบออกผจญโลกจนมาเจอองค์กรหนึ่งของไอโอเนียแบบคินโคก็เลยเข้าร่วมเป็นผู้ก่อตั้ง แล้วก็ 10,000 ปีผ่านไปก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ทุกวันเนี้ย
อ๋อ เหมือนคิงเอ้ยเหมือนไฮเมอร์ดิงเจอร์ป่ะ
ไฮเมอร์อายุประมาณ300 ปีเอง
โอ้ไอ้นี่นานกว่าเหรอ
<laughs> นี่แก่กว่าเยอะเลย
มันมีความเกี่ยวข้องกับเซตเชนแล้วก็อากาลีป่ะ
มันอยู่ในองค์กรคินโคเหมือนกันอะแต่ว่าเคนเนนนี่เป็นตัวหัวหน้าพวกนั้นเลยนะเป็นบอสพวกนั้นเลยนะ
อ๋อ เพราะความอาวุโสด้วยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่หมื่นกว่าปี 2-1หมื่นพวกหัวหน้านี่ตัวเล็กนะแบบดูหัวหน้า
ฝีมือ อธิบาย
Thunder Scout ทีโม่ก็1-1หัวหน้าคิมโคก็2-1
ตัวเล็กๆทั้งนั้น ผมเอา Kennen ให้ดูหน่อยว่า Kennen ในตัวของไอเนี่ยเป็นยังไงนะครับ Kennen เนี่ยจะมี skill ในการติด stack สายฟ้าให้กับศัตรู ถ้าติดครบ 3 ครั้งตัวศัตรูเนี่ยจะติด stun นะครับ มันจะเล่นเป็นสายเวทอะที่ปา skill ติด
อืม
stack แล้วก็ให้ติด stun ส่วนใหญ่จะประมาณเป็นเหมือน
อืม
top lane ที่เข้าไป stun ให้เพื่อนเข้าไปเปิดให้เพื่อน ใน LoR ก็มี mechanic ที่คล้ายกันแต่ไวกว่า เรามาดูตัว Kennen กันก่อนว่าเป็นยังไง เป็น bundle คู่ไอโอเนียเพราะว่าตัว Kennen อยู่ไอโอเนีย
อืม อืม
stat 1ได้ 2 1 มี
อืม
Quick Attack เมื่อ summon จะได้ Mark of the Storm ขึ้นมือ จะ level up จากการ
อืม
summon ตัวเพื่อนที่ชื่อเดียวกัน 5 ครั้ง
summon การ์ดอะไรก็ได้อะชื่อเดียวกันห้ารอบ
ตัว Mark of the Storm เป็น mechanic ของ Kennen ที่น่าสนใจมาก เป็น Fast ครับ
อืม
จ่าย0 mana เป็น fleeting ต้องใช้ภายใน turn นี้ จะทำให้ศัตรู
อืม
ติด Mark of the Storm ถ้ามีอยู่แล้วจะ remove Mark เพื่อ stun และ deal 2 damage ใส่
ยิงรอบแรกไม่มีอะไรยิงรอบแรกก็ปะ mark ไปก่อนยิงรอบสองปุ๊บ
เย็บ
mark ระเบิด stun แล้วก็ดิวสอง mark อยู่ถาวรนะครับเป็นคำว่า grant นะครับอืมฮึอืมฮึ
ดูแค่นี้น่าจะไม่ค่อยเห็นภาพ เดี๋ยวต้องไปให้ดู gameplay อ่ะ Kennen ร่าง
แต่
2
อ่ะ
เก่ง
จริงแค่ร่างหนึ่งมันก็เก่งแล้วนะถ้าเราไม่ต้องดูเอฟเฟกต์ไม่ต้องดูอะไรนะจ๊อบลองจินตนาการดูดีๆว่าหนึ่ง mana 2-1 quick attack เนี่ยมัน value เยอะกว่าทุกตัวในเกมรวมกันเลยป่ะหนึ่ง mana ทุกตัวในมีหนึ่ง mana อะไรสู้มันได้มั้งอะ
drop border ไงต่อยได้
ดับเบิล
1-3 เนี่ย แต่ว่าใน meta ครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นตัว unit 1 1 1ได้ 1-3 ไม่
ไม่มีไม่มี
มีใครเล่น
มีใครต่อยมันได้อาชิปกูให้ชิปคนหนึ่ง
แต่กล้าต่อยกับมันปะล่ะ มันเป็น Quick Attack อะคือด้วยความที่มันเป็น Quick Attack นี่มันเลยน่ากลัวนะครับ แต่ว่า
อืม
อีกมุมมองหนึ่งมันก็โดนยิงตายง่าย เพราะมันเล็กแค่หนึ่ง ต้องมีการ์ด Protect ในมือ ถ้ามี Discipline Retreat ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง มันเป็น deck ที่ยังไงก็ต้องใส่ Retreat 3ใบแน่ๆ ยกขึ้นหลบ ยกขึ้นหลบ หรือไม่ก็ยกขึ้นเพื่อใช้ความสามารถอะ
แต่ถ้าจะ level up Kennen จริงๆมันจะไม่ใช่อย่างพูดด้วยว่าสองก่อนไหมว่าทำอะไรได้
อ่ะ มาดูเลเวล2ครับ Kennen ที่เลเวล2เนี่ยเพิ่ม Attack แล้วก็เพิ่มเลือดมาอย่างละหนึ่ง แล้วก็บอกว่าเมื่อ summon block หรือ Attack จะได้ Mark of the Storm ขึ้นมือ
บล็อกบล็อกในกรณีนี้คือโดนบล็อกนะ blocked blocked เห็นไหม
ถูกบล็อกเหรอ
เมื่อมันตีไปแล้วถูกบล็อกอ่ะก็คือพอตีได้ mark อันหนึ่งแล้วมีคนมาบล็อกมันได้ mark อีกอันอ่ะ
โอ
มันได้ mark พีชิบหายเลยนะ
้ โคตรเก่งเลยนะ
โคตรเก่ง
คุณมันได้ Mark of the Storm 2ใบแน่ๆ ถ้ามีคนมาบล็อก แล้วถ้าไม่บล็อกก็3 damage ป่ะ
ไม่บล็อกก็สาม damage ใส่หน้า
ทีนี้วิธีการ level up ของมันที่ง่ายที่สุดอะ
กาบทราย
เดี๋ยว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 
อ้าวอยาก level up ง่ายๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องมี retreat ไม่ต้องมี return
ไม่ retreat ทำอะไรครับ turn หนึ่งลงดูคีเปอร์ turn สองลงได turn สามอาเซียอ้าวเท่าไหร่แล้ว
เฮ้ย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 มันจะ level up ง่ายไปแล้วไอ้นู
Turn 5 flip อ่ะงี้
บ้าน่ะ
ใช่ป่ะ turn 1ลง Dunekeeper turn 2ลงได turn 3ลงอาเซียตีเอ้า3 Sand Soldier ละเข้า turn 5 อีกตีอีกเออ
บ้าน่ะ
ยิ่งถ้ามึงเล่น Blade Dance ด้วยนะครับ turn 1 Dunekeeper turn 2ได turn 3อาเซีย turn 4ลงRibbon Dancer flip แล้ว
แล้วถ้าสมมติ
flip แล้ว
เล่นอ่ะอย่างที่มีคนพูดถึงกันเฮ้ย recall แบบนี้ก็ต้องยาสุโอะดีวะ
คุณจะเล่นยาซึโอะแล้ว flip ประมาณ turn 6 turn 7หรือคุณจะเล่นดาบซ้ายแล้ว flip turn 4
ผมว่า Kennen น่ะ เก่งอ่ะ Kennen ตัวธรรมดามันก็เก่งแต่ว่า Kennen ที่เก่งโคตรๆคือ Kennen ร่างสอง
ใช่ใช่ไม่ละ deck อย่างนี้ไม่ต้องใส่อะไรเดียป่ะผมว่าใส่ทำไมอะผมใส่แค่อาเซีย Kennen พอ
อาริเลไม่คุ้มเพราะว่ามันโดน
ไม่คุ้ม
nerf ไปในเรื่องของ Forest Duet เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้
เออ
Forest Duet มัน2 mana เปลืองเกินไปครับไปเล่นเป็นอาเซียกับ Kennen น่ะแล้วก็เล่นเป็นสายไอโอเนีย
อาเซียเคนเนน แน่นอนคง recall อะไรช้าเปลือง mana อย่างเงี้ยเร็วกว่าเยอะ
โอ้ meta เดา
100%โอ้โหการ์ดมันออกมาอย่างนี้
ไม่ใช่ดาบทรายอะทรายสายฟ้าทรายสายฟ้าทรายฟ้า
สายฟ้า
อ่ะมาดู spell ประจำตัวของ Kennen อันนี้ผมชอบนะใส่ได้เองด้วยเป็นแสน mana ครับ recall เพื่อนเพื่อยิง2 damage ใส่อะไรก็ได้อ๋อเหลืออยู่2ใช่ป่ะ Nexus แป้งจบ คือดาบทรายอ่ะไม่มีการ์ดยิงแต่อันนี้จะทำให้มีการ์ดยิงแต่ว่ามันเป็น Bandle City ล้วนเท่ากับว่ามันจะใส่ไม่ได้ถ้าคุณจะเล่นไอโอเนียกับตัวของ อาเซีย
ทางเทคนิคเป็นไอโอเนียก็ใส่ได้อยู่แล้วก็ใส่ Kennen 3ใบแล้วก็จั่ว Kennen ให้ขึ้นนั้นเองง่าย
ใช่นั่นแหละมีแค่เงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่เราจะได้ Lightning Rush อันนี้ก็ค่อนข้างตรงคอนเซปต์ในส่วนของ skill ของ Kennen นะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็น skill ที่ Kennen จะกลายเป็นลูกบอลสายฟ้าแล้วก็เดินไปทำ damage ไม่ใช่เดินก็เรียกว่าอะไรดีพุ่งลอย
<laughs> เป็นก้อนสายฟ้าเขาไปทำ damage
ค่อนข้างดีสำหรับใบนี้นะครับถ้าเป็นไอโอเนียจะยิ่งกำหมัดมากกว่านี้ก็ตีแล้วเป็น Bandle City นะครับถ้าเป็นนอก deck เคนเนนน่าจะไม่มีที่เล่นเท่าไหร่แต่เราต้องรอดูอาริอะไรเงี้ยว่าอาริมี
อือฮึ
mechanic การเล่นยังไงอ่ะมาดู การ์ดจะใช้คำว่าอะไรเดียตัวประกอบไหม4ได้ 3-3 ครับ Ember Monk ครับ
ตัว
Quick Attack
ตัวเป็นไฟเลยนะ
บอกว่าเมื่อ summon เพื่อนมันจะได้รับไป
อืม
attack +1 summon เพื่อนคนอื่นอ่ะมันยืนบนสนามแล้วมันโตได้เรื่อยๆ
อือฮึ จ็อบใน deck เมื่อกี้เลยสมมตินะสมมติเป็น deck เดิมนะอาเซีย Kennen ใช่ไหม
ไม่แต่มันใส่ไม่ได้ไงมันเป็น
เออ
Bandle City ล้วนอ่ะ
อ่ะก็เล่นเป็นแบนเดนชูริมาก็ได้เอา
อาจจะไป Bandle Shurima
เออเราก็ลง Ember Monk ไป turn 4แล้วก็ตีไปเลยทรายออกมา2ตัวกลายเป็น5-3แล้วมันก็บังคับกันเหมือนกันนะ
ก็น่ากลัวแต่ เลือดมัน3อ่ะ
เออใช่ใช่เลือด3
ผมว่ายังไง เอาไอโอเนียมาเพื่อ protect Kennen หรือว่า protect อาเซียจะสวยกว่า
ก็ใช่ก็ใช่ถ้า deck อื่นมันจะอยากใช้4-3-3วานิลาเหรอมัน
ผมว่ามันนานเกินไปอ่ะ4 mana มัน
เออ
หนักเกินในการมาเป็นแบบไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องดูว่าจะมีคนเอามันมาใส่ไหมจะ create การเล่นยังไงให้มันสามารถใส่ได้อ่ะมาดูใบถัดมาครับไลชู
อือฮึ อือฮึ Rissu ลายชูเลยเหรอโอเค
Rissu The Silent Storm ครับเป็น 5 ได้ 1-1 ใช่ตัวมันกากแต่ว่ามัน summon 5 ได้ 7-3 มี Impact
Summon Storm Cloud ครับ
เนี่ยตัวมันอยู่ตรงเนี้ย ตัวเล็ก
มันต้องมีคนเอามาเล่นกับ Go Get It 100%
ๆยกขึ้น summon แล้วก็ลงแบบคอศูนย์ ก็ใช่น่าสนใจ
ใช่ มันก็เต็มบอร์ดแล้วนะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้มีเต็มบอร์ดด้วยก็มันต้องมีเจ็บเข้าหน้าสักตัว
ยกเพื่อนขึ้นตัวหนึ่งแล้วก็ summon ephemeral ของตัวมันแล้วก็ลด cost ของตัวที่ขึ้นไปอ่ะเป็นศูนย์เท่ากับว่าเราลงไอ้นี่ไปแล้วเราใช้
อือฮึ อือฮึ
Go Get It ไอ้นี่เราได้อีกตัวหนึ่งเราได้ Storm Cloud 2ตัวแล้วแล้วเราก็ลงไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นศูนย์
อือฮึ
mana ที่มันเพิ่งเอาขึ้นไปแต่เกี้ยก็จะได้เป็น3ตัว
จริงๆก็น่าสนนะเล่นกับไทม์ไลน์เลยไม่ต้องสนเรื่องยกก็ลงมันไปเลยมันก็ห้า mana กลายเป็นตัวอื่น
ไม่รู้นะครับว่าจะมีคนเล่นเยอะขนาดไหนแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่น่ากลัวอ่ะก็มีเท่านี้สำหรับตัว ประกอบ ของ Kennen ก็มีเท่านี้ครับ
คือให้พูดจริงจังนะไอ้พวกตัวประกอบมันเนี่ยไม่ได้อยู่ใน deck Kennen สักตัวเลยมาซ่าอะไร Ember Monk Rissu ไม่ใช่ deck Kennen อะ Tornado Warrior Gust Monk ไม่แน่ใจมันไม่ได้อยู่ใน deck Kennen สักตัวเลยเนี่ย
มันใช้ mana เยอะเกินไปแล้วก็จุกจิกเกินไปในการใช้งานนะครับไม่น่าจะอยู่อ่ะมันเป็นตัวประกอบจริงๆอ่ะทีนี้เรามาดู
แต่เวทอะใช้ เออ
gameplay ของ Kennen กันตอนที่ Kennen ออกอ่ะผมนั่งดูอยู่ด้วยผมรู้สึกแบบเฮ้ยประหลาดใจเป็นตัวที่เล่นง่ายเว้ยแล้ว
อือฮึ
mechanic ก็ไม่ใช่ mechanic ดิเขาเรียกว่ากิมมิคของ Kennen ก็อยู่ครบอ่ะ ในเรื่องของการ stun อ่ะเนี่ยครับ
อือฮึ
ก็ใช้เป็น retreat แล้วก็ return ลงคือการลง Kennen ไป turn หนึ่งเลยเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ดีเท่าไหร่
มัน questionable นะแล้วแต่ deck แล้วแต่ deck แล้วแต่ว่าเจอ deck อะไรเพราะมันปลอดภัยมากเลยนะ
มันปลอดภัยต่อการโดนบล็อกแต่มันไม่ปลอดภัยต่อการโดนยิงไง
มันเป็น ก็หนึ่ง mana ยิงแม่ group shot ไง
Group Shot
Thermo
Thermogenic Beam Parry อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่
เปรต มีอยู่ไม่กี่อย่างนะถ้าแล้วแต่ deck อะผมว่าลงไป turn หนึ่งตีกดไปเลยก็ได้ไว้รู้อยู่แล้ว
เนี่ยอันนี้ใช้คู่กับใบตะเกียครับเพื่อยกขึ้นมืออันที่จริงเราเล่นท่าแบบยก Kennen ขึ้น
ยกสี่ทีไหม
ใช่แต่ในไม่
ทรัพยากรเปลืองขนาดไหน
อันนี้จะว่ายังไงดีมองว่าในคลิปมือเทพแล้วกัน
คือเอาจริงๆอ่ะในคลิปนะถ้าไม่มีกินโคมันไม่อัพจริงๆนะ
มัน engine มันจะไม่พออ่ะอันนี้คือด้วยความที่มันมี King Ko Wayfinder มันก็เลยได้ Kennen เพิ่มอีก2ตัวซึ่งการที่มี Kennen อีก2ตัวมันเป็นการนับว่าเฮ้ยแก summon Kennen นะเว้ยเนี่ยพอสั่งตีเสร็จปุ๊บได้ Mark of the Storm ครับถ้ามี3ตัวก็
อืม
เกินไปเกินไปเกินไปจริงอันนี้ ในฝันเกิน
เออไม่ละถ้าเกิดมันเป็นคิมโคจริงๆอ่ะ deck จะจัดยังไง bundle ต้องแทบไม่ใส่เลย
ก็จะมีแค่ Kennen อ่ะใส่ 3ใบ
ใช่ไหม เออ Kennen 3ใบแล้วก็การยกมัน3ใบแค่นั้นแหละ
คือก็เลยคิดว่าในเนี้ยน่าจะดวงดี
คือจริงๆ ถ้าเล่น deck ตามที่มันจัดในคลิปนะอาริเจนไม่ติดแล้ว
ถ้าเล่นแนวเนี้ย คิดว่าน่าจะแพ้ aggro แต่ชนะ mid range
อือฮึ
มันจะไม่มีตัวบล็อก unit เพราะว่ามันใช้ mana ไปกับการ recall แล้วก็ลงใหม่แต่
อือฮึ
mid range ลง unit turn ละตัวไม่ยากในการชนะ คิดว่าถ้าดูใช้งานได้ง่าย simple แล้วก็ดูเป็น meta นั่นแหละครับ Kennen อาเซีย
<laughs>
ไอโอเนียชูริมาสายฟ้าครับผม
เท่าที่ไปอ่านใน Reddit มา เขาคุยกันหลายท่าเลยนะ แบบวิธี up level Kennen ที่ง่ายที่สุดมีอะไรบ้างก็มีหนึ่งมี Blade Dance ใช่ไหมแต่ Blade Dance มันไม่แรงแล้วอ่ะใช่ไหมปัจจุบันเนี้ย
ใช่
ก็มีแมงมุมด้วย
ก็เป็น Kennen อิลิส
ใช่เอาเอลิสตีเรื่อยๆ ก็จะได้หนึ่งหนึ่งต้องมึงแล้วมึงต้องเอาเอลิสตีกี่รอบ แล้วก็ไล่ไอ้นั่นอ่ะRude Awakening อ่ะได้อีกสาม ก็คือเอลิสตีสองรอบกับ Rude Awakening ก็ up เลย หรือจะเรียกเล่นเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ Noxus Marauder ก็ได้อ่ะเรียก Marauder ให้ห้าตัว ถ้ามึงเรียก Marauder ได้ห้าตัวไม่ต้องเล่น Kennen แล้วมึงชนะแล้ว
ก็เดี๋ยวรอดูบางที Kennen อาจจะเล่นคู่กับอาลีก็ได้อาลีอาจจะมี mechanic ในการเล่น recall ก็ได้
อ๋ออันนี้ 100%อันนี้คือเกมอวยชัวร์ๆแต่ว่าเออรอดูครับ รอดูว่าอารีจะแรงขนาดไหน แล้วจะมาแซงหน้าอาเซียได้ไหม
สำหรับตัวการ์ดนะครับมันจะออกวันที่ 9 ก็รอเล่นกันในวันนั้นได้จะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนใน
อือฮึ
meta ต้องรอดูอีกทีเพราะกว่าเขาจะ buff nerf มกราครับ patch ใหญ่มกรา
ไม่อยากย้ำแต่มันเรื่องจริง
ก็เนี่ยแหละครับ Kennen อยากให้อาลีคอร์เท่าไหร่2ไหม
ขอสี่ได้ไหมขอยิ่งใหญ่หน่อยสองมันจะเป็นตัวเล็กก็ดิ
น้อยๆหน่อย อ้าว4ก็ได้
ไม่อยากให้อารีเล็กอ่ะ
4อีกแล้วเหรอ
เออใหญ่ๆ